บุ๊กกี้คนขี้แพ้วันนี้มารีวิวผู้ช่วยคนเก่ง ไม่ต้องกลัวจามแพ้ฝุ่นแพ้ขนสัตว์อีกต่อไป
เลยจ้ะอันนี้จะเป็นเครื่องดูดฝุ่นบนที่นอนนะคะบุ๊กเอามาดูดไรฝุ่นเนาะแล้วก็ช่วงเนี้ยคือเป็นภูมิแพ้หนักมากทุกคนแบบจะไม่หยุดเลยนะคะแล้วก็น้องแมวเนาะเจ้ากะปิมาอยู่ที่บ้านด้วยก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูดไรฝุ่นกันค่ะนี่คือเจ้าเครื่องตัวนี้เลย เพิ่งซื้อมาเลยค่ะทุกคนอ่ะเรามาดูดีไซน์แล้วก็การใช้งานกันเราจะมาทดลองกับเจ้าเตียงอันนี้นะคะเพราะว่าเตียงอันนี้อยู่ข้างล่างเนาะก็คือคุณแม่บุ๊กจะนอนเตียงนี้แล้วก็เจ้ากะปิก็จะชอบแอบมานอนเดี๋ยววันนี้บุ๊กจะมาดูดไรฝุ่นบนเตียงกันค่ะห้องมินิใจเหมาะกับบ้านมากนะคะนี่นะคะวิธีใช้ง่ายๆแค่กดปุ่มนี้ปุ่มเดียว นี่ ดูดไปเลยจ้ะ นี่ทุกส่วนที่เป็นเตียงของเราเราก็จะทำการดูด เพื่อกำจัดไรฝุ่นนะคะมี UV ฆ่าเชื้อให้ด้วยนะคะทุกคน เห็นไหมหลังจากที่แบบว่าใช้แล้วแบบเขาจะเรียบขึ้นมาเลยค่ะ แบบทำง่ายใช้ง่ายทุกคน ทุกคนดูนี่แค่แบบ เตียงข้างล่างนะคะดูดิดูไรฝุ่นที่หลุดออกมาดิวิขนลุกอะมันน่าจะมีขนเจ้ากะปิอยู่ด้วยนะเนี่ยนี่นะคะพอกดแล้วเขาจะทำงานเห็นปะเขาจะทำงานอย่างนี้เลย โลดมากไรฝุ่นก็จะไปดักหลังจากที่ดูดเสร็จแล้วไรฝุ่นก็จะไปดักอยู่ตรงนี้นะคะถ้าเราอยากจะทำความสะอาดตรงนี้เราก็ยกขึ้นไปอย่างนี้นะคะแล้วก็เอาว่าล็อก เปิดล็อกปิดล็อกเปิดก็หมุนไปทางนี้เปิด พอปิด ก็ปิดเสร็จปุ๊บแล้วก็เอามาใส่ไว้ตรงนี้ แค่นี้เรียบร้อยพร้อมใช้งานค่ะทุกคน
แอบมาบอกโปรโมชั่น
นี่แค่นี้เราก็
6 เดือน 6 ลดราคาไปเลย 30% ต้องรีบกดแล้ว